ต่อไปนะครับเรื่อง augmented six หรือ Aug6 นะครับ Aug6 ก็คือคอร์ดส่งไปคอร์ดที่ 5 เท่านั้นนะครับ เพื่อที่จะทำการส่งไปบันไดเสียงเพียงครึ่งเสียง และจะทำการพลิกกลับ1ครั้ง 1ครั้งนะครับ คอร์ดดั้งเดิม Aug6 มีที่มาจากคอร์ดที่ 4 นะครับ ในการที่จะหาคอร์ด Aug6 เราจำเป็นต้องรู้ก่อนว่า Aug6 เนี่ยประกอบไปด้วยคอร์ดอะไรบ้างนะครับ Aug6 มีอยู่ด้วยกัน 3 ประเภทนะครับ ใหญ่ๆเลยก็คือ 1. คอร์ดอิตาลี 2. คอร์ดฝรั่งเศส 3. คอร์ดเยอรมัน ลักษณะหน้าตาก็จะเป็นอย่างที่เห็นเลยนะครับ เขียนเรียงกันแบบนี้เลยครับ เรามาดูวิธีคิดคอร์ด Augmented Six นะครับ เราจะหา Augmented Six เนี่ยก็คือเราจะเอาคอร์ดที่ 4 ของคีย์นั้นๆเนี่ยมาตั้งนะครับ สูตรของ Augmented Six เนี่ยทาง major เนี่ยมีอยู่ว่าเพิ่ม 1 ลด 3 นะครับ ส่วนทาง minor เนี่ยเพิ่มแค่ 1 อย่างเดียวนะครับ ผมจะยกตัวอย่างในคีย์ C และ A minor นะครับ คอร์ดที่ 4 ของคีย์ C เนี่ยก็คือคอร์ด F แล้วก็ D minor ถามว่า D minor มาจากไหน D minor ก็คือเป็นคอร์ดที่ relative กับ F นะครับ จากนั้นเราเขียนคอร์ดอิตาลีก่อนนะครับ แล้วใส่สูตรลงไปนะครับ ต่อไปจะมาพลิกกลับขั้นที่ 1 นะครับ ก็จะเป็นคอร์ดอิตาลีนะครับพลิกกลับ และเบิ้ลตัวที่ 5 นะครับ ที่เบิ้ลตัวที่ 5 เนี่ยเพราะว่าเป็นตัวที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ พอเสร็จแล้วเขียนคอร์ดฝรั่งเศสนะครับ และเยอรมันตามลำดับลงไป จากนั้นลอกโน้ตทั้ง 3 ตัวลงมานะครับ เพราะมันเหมือนกันเสมอ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าโน้ตตัวสุดท้ายคืออะไร เราจะนับจากตัวสุดท้ายของคอร์ดอิตาลีนะครับ นับไล่ขึ้นไปนะครับ ก็จะได้ D E flat ที่เป็น E flat เพราะทางเยอรมันตัวสุดท้ายจะต้องติดแฟลตนะครับเสมอ ในทาง major และ minor เนี่ย ทาง minor เนี่ยไม่ต้องติดแฟลตก็ได้นะครับ พอเสร็จแล้วก็จะเป็นเช่นนี้ครับ ทั้ง major และ minor